ก็สวัสดีครับ สวัสดี FC เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เจอกันอีกคลิปหนึ่ง ก็วันนี้วันที่ 16 กันยายนเนาะ 16 กันยายน ก็อีสานใต้บุรีรัมย์เหมือนเดิมพี่น้อง ไม่มีฝนเหมือนเดิม น้ำก็ยังไม่มี อันนี้ไม่ใช่นาผมเด้อนี่พี่น้อง อันนี้เป็นนาของคนอื่น มาถ่ายบรรยากาศให้ดูพี่น้อง ก็หลังจากที่ฝนตก 2 วันพี่น้อง ตกปรอยๆ ไม่มีฝน เอ้ย ไม่มีน้ำพี่น้อง ไม่มีน้ำ ก็ทีนี้มี FC ถามมาพี่น้อง มี FC ถามมา ก็น่าจะอีสานล่างเหมือนกัน ก็เพิ่นบอกว่า คือถ้าถึงฮอดปลายเดือนกันยาแล้วเนี่ย ถึงปลายเดือนกันยาแล้วเนี่ย เราจะใส่ปุ๋ยรับฮวงได้บ่ คือผมก็เคยพูดไปแล้ว พูดไปหลายคลิปมากๆ เลยนะพี่น้อง เกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยรับฮวงเนี่ย คือช่วงเวลาที่เหมาะสมของการใส่ปุ๋ยรับฮวงก็คือในช่วงนี้พี่น้อง วันนี้แหละ วันที่ 16 นี่แหละ จนถึงวันที่ 25 กันยา ช้าสุดไม่เกิน 25 กันยา เพราะว่าหยัง เพราะว่าเราต้องให้เวลากับต้นข้าวได้สะสมอาหาร สะสมปุ๋ยเพื่อที่จะเอาไปบำรุงต้น แม่นบ่ เพื่อที่จะสร้างไอ้เมล็ด สร้างรากแง้ให้มันเยอะๆ แม่นบ่ แต่ทีนี้ถามว่าเราจะไปใส่ในช่วงปลายเดือนเนี่ย มันได้ไหม ก็สำหรับข้าวที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย ผมคิดว่ามันช้าไปสักหน่อยนึง มันช้าไปสักหน่อยนึง สำหรับคนที่ปลูกข้าวเร็วนะ แต่สำหรับคนที่ปลูกข้าวช้า อย่างเช่น คนที่ปลูกข้าวในช่วงกรกฎา หรือว่าสิงหาเนี่ย สำหรับใครที่ปลูกข้าวช้าเนี่ย ใส่ปุ๋ยในช่วงปลายเดือนกันยาได้พี่น้องได้ เพราะว่าข้าวที่มันปลูกช้าเนี่ย ข้าวที่เราปลูกช้าเนี่ย คือความสมบูรณ์ของต้นข้าวมันยังไม่ได้พี่น้อง เพราะฉะนั้นมันก็จะออกช้ากว่าไอ้ข้าวที่ปลูกเร็วสักหน่อยนึง แต่ก็ไม่เกินกันมากพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือ 2 อาทิตย์ แต่ยังไงยังไงเนี่ยมันก็จะถอดรวงในเดือนตุลาเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันจะไปถอดรวงในช่วงไอ้ปลายเดือนตุลาพี่น้อง มันจะถอดรวงในช่วงปลายเดือนตุลา ก็คืออีหยังมันคือเป็นแนวนี้ก็ว่าติ ก็คือมันเป็นข้าวไวแสงไงพี่น้อง ข้าวไวแสง เพราะฉะนั้นนี่ ข้าวไวแสงนี่ คือไม่ว่าจะปลูกเร็วหรือว่าปลูกช้านี่ มันก็จะถอดรวงในเดือนตุลา และเก็บเกี่ยวในเดือนพฤศจิกาทั้งนั้นแหละ เพราะว่ามันถูกบังคับด้วยสายพันธุ์พี่น้อง ถูกบังคับด้วยสายพันธุ์ เหมือนกันกับไอ้คนอีสานเนี่ย ไม่ว่าจะไปอยู่จังหวัดไหน ก็เป็นคนอีสานคือเก่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันอยู่ใน DNA พี่น้อง มันอยู่ใน DNA ข้าวไวแสงนี่ก็เหมือนกันแหละ ไม่ว่าคุณจะปลูกช้าปลูกเร็วเนี่ย โดยเฉพาะมะลิ 105 กับข้าวเหนียว กข 6 เนี่ย มันก็จะต้องถอดรวงออกดอกในช่วงเดือนตุลา แล้วก็จะต้องเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนพฤศจิกาคือเก่าพี่น้อง ช้าสุดน่ะ เก็บเกี่ยวไม่เกินต้นเดือนธันวาพี่น้อง แต่ผมก็ไม่เคยเห็นหรอก ไม่เคยเห็นหรอก ไม่ค่อยเห็นด้วยซ้ำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในภาคอีสานเราเนี่ย ถ้าเราจะไปปลูกช้าเนี่ย มันทำไม่ได้พี่น้อง เป็นหยังมันคือเฮ็ดบ่ได้ เพราะน้ำนี่แหละพี่น้อง เพราะว่าภาคอีสานเรามันมีสามฤดู เกี่ยวกับฤดูฝนนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาคอีสานเราเนี่ยในช่วงไอ้เนี่ย ปลายเดือนเนี้ย ปลายเดือนเนี้ยฝนมันจะเริ่มไม่ค่อยตกแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเข้าสู่หน้าหนาวแล้ว พอมันเข้าสู่หน้าหนาวฝนไม่ค่อยตกนี่น้ำมันก็จะแห้งพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยภาคอีสานเราน่ะ เราจะไปปลูกช้า ปลูกในช่วงไอ้เดือนสิงหาน่ะ มันทำไม่ได้พี่น้อง ทำได้ถ้าคุณมีน้ำ ว่าง่าย ถ้าคุณมีน้ำอะคุณทำได้ แต่มันก็จะไม่เหมาะกับสภาพอากาศคือเก่าพี่น้อง สภาพอากาศ เพราะว่าหยัง เพราะว่าถ้ามันช้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็เกี่ยวกับลมหนาวนี่แหละพี่น้อง เกี่ยวกับลมหนาว เกี่ยวกับสภาพไอ้ภูมิอากาศ มันสิเฮ็ดให้ข้าวมันเป็นโรค หรืออาจจะเป็นไอ้ เขาเอิ้นว่าเกิดเพลี้ย เกิดแมลงอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้น่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเกี่ยวกับสภาพอากาศพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาคอีสานเฮาเนี่ยจะไปปลูกช้าก็ไม่ได้หรอกพี่น้อง แต่ส่วนมากที่เขาปลูกช้าได้นี่ ก็เหมาะสำหรับคนที่บริหารน้ำได้ หรือไม่ก็จะเป็นแถวแถวภาคกลางนะพี่น้อง แต่ถามว่า FC ที่ถามมาบอกว่า ปุ๋ยรับรวงเนี่ย เราจะไปใส่ในช่วงปลายเดือนกันยา ปลายเดือนกันยา หรือว่าต้นเดือนตุลาได้บ่ อันนั้นน่ะมันเหมาะสำหรับข้าวที่ปลูกในเดือนสิงหาพี่น้อง แต่ภาคอีสานเราน่ะไม่มีหรอก ใครจะไปปลูกเดือนสิงหาแม่นบ่ มันบ่มีดอก เพราะว่าหยัง เพราะว่าปลูกไปแล้วน้ำมันสิแห้งก่อน น้ำมันจะแห้งก่อนที่จะได้เกี่ยว เพราะฉะนั้นภาคอีสานเราน่ะก็เลยจะปลูกได้แต่หัวปี ก็ปลูกตั้งแต่เมษา พฤษภา มิถุนา แค่นี้แหละ กรกฎาก็ไม่ค่อยมีใครปลูกแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำมันมาแล้ว ส่วนน้อยที่จะปลูกกรกฎาน่ะแม่นบ่ แล้วสิงหาเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่พี่น้อง ภาคอีสานเฮายิ่งแล้วใหญ่เลย ยิ่งไม่มีใครปลูก ไอ้ที่เขาปลูกสิงหาก็คือสำหรับภาคกลาง ที่เขาบริหารจัดการน้ำได้ สรุปแล้วก็คือพี่น้อง สำหรับคนที่จะหว่านข้าวช้า เอ้ย จะหว่านปุ๋ยรับรวงช้าในช่วงปลายเดือนกันยานี่ สำหรับภาคอีสานเรามันไม่ค่อยเหมาะหรอกพี่น้อง สำหรับคนที่ปลูกข้าวเร็วมันไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าระยะเวลาของข้าวที่กินปุ๋ย ระยะเวลาของข้าวที่มันจะสะสมอาหารเนี่ยมันน้อยพี่น้อง มันจะส่งผลเสียซะด้วยซ้ำ ส่งผลเสียยังไง ก็ส่งผลเสียตอนที่ข้าวมันถอดรวงนะพี่น้อง คือมันจะหนักใบข้าวมันยังเขียวอยู่ไง พอใบข้าวมันยังเขียวอยู่แล้วมันถอดรวงนี่ มันสิเฮ็ดให้ข้าวมันเป็นโรคพี่น้อง เพราะว่ามันออกรวงถอดรวงในช่วงหน้าหนาว เพราะฉะนั้นนี่ ผมก็ถามว่าใส่ปุ๋ยรับรวงช้าได้ไหมเนี่ย ผมไม่แนะนำพี่น้อง ผมบ่แนะนำ ถ้าใครทำได้ในช่วงนี้น่ะ ใส่เลยถ้ามีน้ำนะ ถ้าใครจะใส่ปุ๋ยช้าเนี่ย ผมแนะนำว่าในกรณีที่จำเป็นเท่านั้น จำเป็นแนวใดก็คือ น้ำมันเพิ่งมาอะไรประมาณนั้นน่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง ไม่ต้องเชื่อผมหรอก ลองทดลองทำก็ได้พี่น้อง ลองทดลองทำเบิ่งก็ได้ เพราะว่าคนเราก็ บางคนก็เชื่อเนาะ บางคนก็ไม่เชื่อ แต่ผมก็จะเน้นย้ำว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องทดลองเองก็ได้พี่น้อง เหมือนเราเดินไปข้างหน้าเนี่ย เรารู้ว่ามันมีเหวอยู่แล้วเนี่ย เรารู้ว่าเดินไปเนี่ย เราตกเหวตายแน่นอน เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องทดลองพี่น้อง เพียงแค่ดูคิดวิเคราะห์ เราก็พอจะเดาทางได้แล้ว แม่นบ่ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง เล่าสู่กันฟัง ขอบคุณสำหรับการติดตามครับผม สวัสดีครับ